ขอเสียงให้กับคนรักฤทธิ์แล้วก็กันหน่อยอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าทั้งสองท่านยังไม่ไปไหนนะค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างคะหล่อไหมคะ โอ้โหนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนุ่มฤทธิ์คะ
อุ๊ย
โอ้ยโอ้ยฉันแอบเห็นเหงื่อค่ะคุณ
เดี๋ยวนะคะ ขอซับให้ได้ไหมคะ
แอบเห็นเหงื่อค่ะขอจับอีกนิดนึงนะคะแฟนคลับค่ะขออนุญาตขออนุญาต
โอ้ ย
ตรงนี้ก็เปื้อนด้วยครับ
โอ้ ย ใครอยากได้ทิชชู่คะใครอยากได้ทิชชู่ โอ้โหเร็ว
เยอะ
คุณคะเอามาประมูลได้ไหมคะนั้น
เลยทิชชู่ก็เอาด้วย
อุ้ย
อ่ะ
นี่ออกเหรอ
อ้าว
ซักผ้าดูครับ
นะคะ
นะคะ
นี่ก็เรียกว่าสนุกสนานมากๆเลยนะคะเวทีสะเทือนเลยทีเดียวนะ
มากมาก
ใช่
คะแต่ว่าคุณฤทธิ์กับคุณกันยังไม่ไปไหนค่ะเดี๋ยวเราจะแจกรางวัลนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลพิเศษ10ท่านด้วยนะคะ
ครับ ยังครับ ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะผู้ได้รับรางวัลนะคะ standby ด้านข้างเวทีได้เลยค่ะนะคะ
ค่ะ 10 ท่านที่ได้รางวัลนะคะที่จับไปก่อนคอนเสิร์ตนะคะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
มารายงานตัวได้เลยค่ะด้านข้างเวทีด้านซ้ายนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะหนุ่มกันกับหนุ่มฤทธิ์วันนี้รู้สึกยังไง
โอ้ย
โอ้
บ้างที่มาร่วมงานวันนี้
สนุกมากสนุกมากครับ
สนุกมากสนุกมาก
ค่ะ
ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะครับแฟนๆ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ทุกคนน่ารักมาก
อุ้ยแล้วก็แฟนคลับน่ารักมากๆเลยนะ
น่ารักมากจริงๆ
ใช่
คะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สองท่านได้เดินในงานบ้างหรือยังคะ
นะฮะ
เมื่อกี้เดินมาแล้วครับเมื่อกี้เดินผ่านบูธ
ค่ะ
GMM Grammy มา
ใช่ใช่
ครับผมก็ฝากขายของเลยแล้วกัน
ค่ะ
นะครับตอนนี้
ค่ะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
DVD คอนเสิร์ต
DVD อะไร
DVD คอนเสิร์ตกันแมนโชว์คอนเสิร์ตวางแผงแล้ว
ไอ้ยา
ขายของเลยนะคะคุณฤทธิ์มีไหม
ค่ะ
มีอันนึงมีอันนึงของเรา
คะ
มีครับของริทมีคอนเสิร์ต
อ่ะ
DJ on Stage ครับ
เยอะ
ไปหาซื้อกันได้นะครับ
ไปหาซื้อได้ที่บูธ GMM นะคะ
นะคะอย่าลืมซื้อกันนะจ๊ะเอาล่ะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะให้หนุ่มกันนะคะกับหนุ่มฤทธิ์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ช่วยมอบของรางวัลพิเศษให้กับ
ได้ครับ
ค่ะ
ผู้โชคดีนะคะทั้ง10ท่านด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะท่านแรกเลยนะคะคุณจันทิมาโพเมธาค่ะ
ครับ
เชิญด้านบนเลยนะคะ และท่านที่สองค่ะคุณชลันนาไมเพิ่มค่ะขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะ นี่เห็นไหมผู้โชคดีก็จะได้ถ่ายรูปแบบนี้แหละนะคะอ๋อ
ค่ะ
เอาล่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
ท่านที่สองค่ะเชิญเลยค่ะ คุณชลันนาชัยเพิ่มนะคะและท่านที่สามนะคะ นี่ใกล้ชิดแบบว่า กระทบไหล่ดาราแบบนี้เลยนะคะท่านที่สามค่ะคุณอารยาสมัครค้าค่ะ
นะคะอบอุ่นอบอุ่นแบบนี้ ค่ะ
ดิฉันต้องเป็นตากล้องด้วยนะคะ
วันนี้นะคะคุณจะต้องเป็นตากล้องนะคะ
ค่ะ โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะท่านต่อไปนะคะ คุณนะคะ
โอ้โห แฟนคลับกรี๊ดกันเลยนะคะอิจฉาจุงเบยอ่ะท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ คุณปานชีวา ชาญนิสุดค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนคุณแม่แน่ๆเลยนะคะคุณปานชีวาชาญนิสุดนะคะ และท่านที่ 5 ค่ะ คุณปราณีชัชดานนท์ค่ะ โอ้ยดิฉันก็ต้องเป็นตากล้องอีกแล้วนะคะ
นะคะ ท่านต่อไปเลยแล้วกันนะคะท่านที่ 6 ค่ะ คุณชนวัฒน์อินโสมค่ะ นะคะ มาเลยค่ะคุณ ท่านต่อไปค่ะท่านต่อไปเต็มตัวเลยนะคะคุณสิริรัตน์อุ่นสวนค่ะ มาเลยค่ะคุณสิริรัตน์อ๋อมีของมาฝากด้วยนะคะ
มาเลยค่ะ
ท่านต่อไปเลยนะคะคุณอรพินปลื้มสุดค่ะ เดี๋ยว standby ด้านนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปรวมด้วยค่ะ ท่านต่อไปค่ะคุณศรียุดามานุจำค่ะ โอ้
โอ้ แนบชิดขนาดนี้
และท่านสุดท้ายนะคะคุณสุภัตตาคุณเลิศขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีทั้ง10ท่านหน่อยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะนี่คือผู้โชคดีที่เราจับรางวัลพิเศษขึ้นมาในวันนี้นะคะได้รับกล่อง
ค่ะ
GMMZ นะคะไปทั้งหมด10รางวัลอ่ะและถ่ายรูปรวมด้วยค่ะถ่ายรูปรวมอีกหนึ่งช็อตค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันค่ะ ยิ้มให้สวยให้หล่อที่สุดในชีวิตเลยนะคะ มองกล้องนะคะ ด้านล่างนี่คลิปคือ อิจฉาใช่ไหมคะ
อยากขึ้นมาบ้างใช่ไหมคะ
อิจฉา
โอ้ ยดูสาวเสื้อชมพูสินะคะกระทบไหล่ดาราเลยวันนี้ได้กระทบของจริงเลย
ค่ะ อยากจะกระทบบ้างได้ไหมคะ
นะคะ
ด้านล่างอยากจะขึ้นมาหรือเปล่า
เดี๋ยวเตรียมตัวไว้เพราะเดี๋ยวเรามีเกมให้ร่วมเล่นนะคะเตรียมตัวไว้เลยอ่ะขอบคุณค่ะ
เตรียมตัวไว้ให้ดี ค่ะยินดีด้วยนะคะ คุณค่ะ
ขอบคุณผู้โชคดีด้วยนะคะทั้ง10ท่านเลยนะคะ
ค่ะ เอาล่ะตอนนี้จะเป็นโอกาสของแฟนคลับบ้างแล้วล่ะนะคะ
ใช่ เห็นนะคะบอกว่าหนุ่ม Rit-Gun กับหนุ่มกันมีเกมให้ร่วมเล่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่เราแจกข้อมูลไปแล้ว
ค่ะ
เราเตรียมคำถามมาเรียบร้อยแล้วครับ
ถูกต้องครับ
คำถามทั้งหมด อยู่ในมือผมแล้วครับ
ดูโพยค่ะดูโพยนะคะดูโพยคำถาม
ให้กันคำถามแรกเลยฮะ
คำถามแรก โอเค คำถามมีอยู่ว่า ชื่องานนี้ มีชื่อว่าอะไรตอบให้ถูกต้องทั้งชื่อไทยและชื่อภาษาอังกฤษครับ
ชื่องานนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ด้านนี้นะคะ จะให้แฟนคลับของคุณกันเป็นผู้ตอบ
ค่ะ
นะคะเพื่อเป็นการเรียกว่ายุติธรรมไม่ลำเอียงฉันจะเลือกเองนะคะอ่ะใครตอบข้อนี้ได้
ค่ะ
ใครตอบข้อนี้ได้ ให้เอามือปิดปากค่ะ โอ้ยเร็วที่สุดคุณพี่คนนู้นค่ะที่ถือของเยอะๆนั่งอยู่ตรงนู้น
มาเลยค่ะมาเล
นะคะ เร็วที่สุดเลยนะคะ
ย ขึ้นมาตอบด้านบนเวทีเลยค่ะเป็นเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะเชิญด้านบนเลยค่ะ
ครับผม
มาอุ้ย
เชิญครับ
นี่
นี่
เขาจะได้อยู่ใกล้ชิดกันแล้วนะคะ
นะคะ เขานะคะเป็นแฟนคลับตัวจริงของกันด้วยอ่ะตอบว่า ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
ค่ะ และภาษาอังกฤษว่าไงคะ
แล้วภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
ค่ะปีอะไรคะ
ถูกนะคะถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
ครับผมยินดีด้วยครับคุณได้กระดาษไปนี้ไปคอครับผมไม่ใช่ครับ
ยินดีด้วย ไม่ใช่นะคะ
และผู้โชคดีค่ะจะได้รับรางวัลเป็นกล่อง GMMZ นะคะและก็พร้อมกับ CD เซ็ตเลยแบบนี้
โอ้โห นี่คือ ขึ้นมาอ่านนี่ได้ 20,000เลยเหรอ
ใช่แล้วนะคะมูลค่า 20,000 บาทด้วยนะคะเอ๊ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ยินดีด้วยครับผม
เย้ อุ้ยทั้งหมดนี้แบบว่ามูลค่ารวมเนี่ยมากกว่า 20,000 บาทนะคะ
ได้ครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
นะคะ
อ่ะอีกหนึ่งคำถามจากหนุ่มฤทธิ์
เดี๋ยว อีกหนึ่งคำถามเดี๋ยวให้หนุ่มฤทธิ์ถามบ้างนะคะ
ริทอ่านบ้าง
รอบหน้าฤทธิ์ตอบเองได้ไหมครับ
เพราะว่าฤทธิ์อยากได้ 20,000 ใช่ไหมคะ
อยากจะได้เองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอาไปดูตัวเอง
ของ รางวัลแพงมากเลย
อ่ะ
อ่ะ
แฟนคลับ
ถามว่า
ฟังดีๆนะคะ
อาหารขึ้นชื่อของโคราชมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดิฉันเลือกเองเพื่อความยุติธรรมแฟนคลับคะเอามือลงค่ะใครจะตอบให้คุณนั้นจับติ่งหูค่ะโอ้โหสาวสวยคนนี้เร็วมากเลย
เอาละ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เอาขึ้นมาเลยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ให้ข้อมูลไปแล้ว
ให้ข้อมูลไปแล้วให้ตอบมาตอบได้กี่อย่างครับ
สองอย่าง
สองอย่าง
ให้ตอบมาอย่างน้อยสองอย่างครับ
ค่ะ
ฮะ
อ่ะสองอย่างนั้นมีอะไรบ้างคะ
อะไรนะคะ
ควงอ่ะ
กลัวมี
ครัวมีกับ
ครัวมี
อันนี้ผิดนะ
อันนี้ ยัง
อ๋อ
เอาเขิน
หัวร้อยเฉยอ๋อครับครัวมีกับ
ครัวมีกับส้มตำถูกไหม
ครัวมีกับส้มตำ
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง รับไปเลยนะคะอีกหนึ่งรางวัลค่ะนะคะ
โอ
ได้แน่นอนโอ้โห
โห อยากได้ใช้เวลาด้านล่างน่ะโอ้ยกรี๊ดใหญ่เลย
นะคะ
ได้รับ gift set ไปอันนี้ลิศขอบคุณครับ
ด้วยครับ ให้เขาดิ
ไม่ใช่
ไม่ได้ต้องให้เขาครบเลยนะ
ให้เขา
ยินดีด้วยครับยินดี
คะ
ยินดีด้วย
ด้วยครับ
โอเค
ครับผม
ผมครับ
ยินดีด้วยขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ
อ่ะ
จะได้ไปดูหนุ่มฤทธิ์กับคุณกันที่บ้านคำถามต่อ
คำถามต่อไป นะคะเป็นคำถาม
คำถามต่อไป
ไปเป็นของคุณกันค่ะ
กันค่ะ
โอ้โหนี่ง่ายมากจริงๆง่ายมากจริงๆครับถามว่าในงานนี้มี4ชอชออะไรบ้าง
เดี๋ยวค่ะด้านนี้จะเป็นแฟนคลับของคุณกันนะคะ เพื่อความยุติธรรมค่ะดิฉันจะเลือกเองนะคะ
ครับ
ฟังกติกาให้ดีๆค่ะทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะใครจะตอบข้อนี้ให้หัวเราะเสียงดังๆค่ะ
โอ้โหดังหมดเลย
เดี๋ยวนะคะ
ดังหมดเลย
ดิฉันเห็นหัวเราะเสียงดังแล้วก็อ้าปากกว้างที่สุด
ครับผม
เห็นอยู่คนหนึ่งค่ะคุณพี่ท่านนี้
คนไหนคะ
เสื้อลาย
เสื้อลายด้านหน้า
คุณพี่นี่แหละค่ะ
นะคะเอามาเลยค่ะ
คือไม่ใช่ตัดสินแค่หัวเราะอย่างเดียว
ค่ะ
ต้องอะไรนะครับ
Smell
คุณพี่เขาบอกว่า
ต้องมี acting
อ้าปากกว้างมากนะ
ครับผม
acting กว้างๆ
คะ
สวัสดีครับ
ด้วย
เดี๋ยวถามนิดนึงว่า
อ่ะ
ด้านข้างได้กลิ่นด้วยไหมคะถ้าได้กลิ่นด้วยแสดงว่าถูกต้องชัดเจน
เดี๋ยวโทษครับ อันนี้คือจะประกาศชัยชนะกับนักมวยหรืออะไรฮะ
อ่ะค่ะ
เอาละ
ครับ
ตอบว่ามีสี่ช่อ
สี่ชอมี
ช็อปชิมแชร์ชมค่ะ
ช็อปชิมแชร์ชมถูกไหมฮะ
ถ้าไม่เรียงไม่ได้
เอาไป
ต้องเรียงต้องเรียง
ถูกไหม ต้อง
ต้อง
ลำดับ
เรียงต้องเรียงต้อง
เรียงลำดับ
ต้องเรียงนิด
เรียง
ต้องเรียงลำดับ
นึง
ต้องเรียงกันต้องเรียงกัน
ด้วย เอาแล้ว
ต้องเรียงกัน
ต้องเรียงลำดับต้องเรียงลำดับ
ต้องเรียงลำดับนะคะ
ใบให้คำแรก
อ่ะ
แชร์
ตอบว่า
เอาใหม่ค่ะ แชร์ช็อปชิมชมถูกต้องค่ะ
ถูกต้อ ง นะครับผม
เย้
ตอบไม่ถูกเราก็เอาให้ถูก
รับไปเลยอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ครับ
นะครับยินดีด้วยครับผม
เพราะฉะนั้นครับ
ยินดีด้วยนะคะได้รับไปเลย gift set นะคะมูลค่า 20,000 แล้วก็รวมถึงกล่อง GMZ ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
ขอบคุณครับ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 
โอเคขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
นะคะ อ่ะ
มาคำถามสุดท้าย
อีกหนึ่งคำถามสุดท้าย
สุดท้าย
แฟนคลับริชา เดี๋ยวตัวฟังดีๆค่ะ
คำถามนี้กันเป็นคนพูดเลย
ต้องเหมือนยิงเข้าตัวเมื่อกี้เนี้ย
จริงๆถามว่า ไม่มี sound effect เหรอ
ว่า
ผ้าไหมที่ขึ้นชื่อในโคราช คือผ้าไหมที่ไหน
เอามือลงก่อนเอามือลงก่อนเอามือลงก่อนนะคะ
เอาละ
ใครจะตอบให้คนนั้นเรียกชื่อลิศดังๆค่ะ
โอ้
คนไหนคนไหน
นี่
เขาไม่เรียกอย่างเดียวนะเขามีท่าด้วย
คุณพี่ เขาอย่างนี้ด้วย
ครับ
ชัดเจนมากชัดเจนมาก
อีกนิดเดียวจะพุ่งม้วนมาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
ะ
บ
นะคะและคำตอบค่ะตอบว่า
ผ้าไหมที่ขึ้นชื่อของโคราชคือผ้าไหมที่ไหนครับ
ปักธงชัยค่ะ
เย้
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ต้องครับ
เย้
รับของรางวัลไปเลย
รับไปเลยนะคะ
ยินดีด้วยครับ
ค่ะ
นะคะและนี่ก็เป็นผู้โชคดีนะคะได้รับรางวัลกล่อง GMMZ และก็พร้อมกับเซ็ต CD DVD ด้วยนะคะศิลปิน The Star Grammy
ค่ะ
ครับผมครับ
มูลค่า 20,000 บาทนั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมอีกหนึ่งช็อตค่ะเรียนเชิญขึ้นมาเลยผู้ได้รับรางวัลทั้งหมดค่ะ นะคะโอ้โห น่าอิจฉาจังเลยอ่ะคุณ
อิจฉาอยากจะได
ได้ตั้ง 20,000 นะคะ
้ คุ้มมากๆ
แถมยังได้กล่อง GMZ ด้วยโอ้โชคดีมากๆเลยนะ
นะคะ ชื่นชอบศิลปินคนไหนนะคะกลับไปดูที่บ้านได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล่าเดอะสตาร์นะคะแล้วก็รวมถึงศิลปินจากแกรมมี่ด้วย
ค่ะ
กล้องนี้นะคะ
นะคะ นะคะกล้องด้านหน้าเลยค่ะ
1 2 3ยิ้มค่ะ
อีกหนึ่งช็อตค่ะ
สวยที่สุดในชีวิตเลยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับผู้โชคดีด้วยนะคะทั้งหมดเลยขอบคุณค่ะโอ้
แล้วก็ ค่ะ
พูดเลยว่าวันนี้สวยและรวยมาก
โห
โอ
ครับแต่ละคน้
แต่ละคนโชคดีมากๆเลยนะ
โชคดีมากๆนะคะ
โชคดีมาก
คะ
เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราให้คุณ
ครับ
Rit-Gun กับคุณการนะคะฝากผลงานสักนิดนึงค่ะ
ๆครับ
เชิญเลยกัน
ครับผมวันนี้ก็ฝากผลงานนะครับผมกับซิงเกิลใหม่อยู่เพื่อรักนะครับเป็นเพลงประกอบละครเรื่องเจ้าพายุนะฮะ on air ทุกวันจันทร์อังคาร สองทุ่ม 10 ทางช่อง 5 นะครับผมแล้วก็ละครซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องนะครับผม on air ทุกวันเสาร์ 6 โมงเย็นทางช่อง 9 ฝากติดตามด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะหนุ่มเรนบ้างค่ะ
สำหรับของ Rit-Gun นะครับก็ตอนนี้ผลงานเยอะล้นมือไปหมดเลยนะครับ
โอ้โห เพียบเลย
ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่3นะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผลงานอะไรฮะรอติดตามชมครับ
ค่ะ
นะคะ
ปรบมือให้ทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ไหนขอ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะ
กำลังใจเสียงอีกสักนิดนึงให้หน่อย
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกัน
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนครับผม
เจอกันครับบ๊ายบาย
แต่เดี๋ยวกันกับฤทธิ์ยังไม่ไปไหนเดี๋ยวพักข้างเวทีนะคะเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปอีกหนึ่งครั้งนะคะ
เดี๋ยวค่ะ ยังไม่ไปไหนนะคะเดี๋ยวตอนท้าย ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
และสำหรับช่วงนี้นะคะเราขอเรียนเชิญค่ะนะคะคุณศิวาพร